สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวมนทิชาแตงโพ นักศึกษาปีที่สาม จากสาขาเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษา คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะคะ ยินดีทุกท่านนะคะ ต้อนรับเข้าสู่บทเรียน MOOC ในวันนี้นะคะ เราจะเสนอบทเรียนในรายวิชา เมนูสุขภาพจากดอกอัญชัน ให้ทุกท่านได้เรียนรู้เกี่ยวกับความหมาย ประโยชน์ และการนำไปปรุงอาหารและเครื่องดื่มกันนะคะ ความหมายของดอกอัญชันนะคะ อัญชันเรียกตามชื่อพื้นเมืองว่าแดงชัน หรือเอื้องชันที่เป็นภาษาเหนือนะคะ เป็นพืชในแถบอเมริกาใต้และปลูกทั่วไปในเขตร้อน ลักษณะของดอกอัญชันนะคะ มีสีฟ้าอมม่วง ขีบขาว ตรงกลางมีสีเหลือง รูปทรงคล้ายหอยเชลล์ค่ะ ดอกอัญชันนะคะ มีสารแอนโทไซยานินที่มีหน้าที่ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิต ทำให้เลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายได้ดีมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นบริเวณรากผม บริเวณดวงตา บริเวณปลายนิ้วมือ และจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่คนทั่วไปไม่ค่อยรู้เลยก็คือ สามารถช่วยลดการเสี่ยงของการเกิดเส้นเลือดอุดตันได้ และมีฤทธิ์สลายลิ่มเลือดได้ด้วยค่ะ อัญชันนะคะ เป็นดอกไม้สมุนไพรที่สามารถทานได้อย่างปลอดภัย หรือจะนำมาใช้เป็นยาบำบัดรักษาการเจ็บป่วยให้ได้ทั้งภายนอกและภายใน ซึ่งมีการใช้อัญชันเพื่อสุขภาพมาฝากดังนี้ค่ะ หนึ่งนะคะ แก้อาการปวดฟัน รากของดอกอัญชันนะคะ สามารถนำมาใช้เป็นยารักษาอาการปวดฟันได้ ช่วยบำรุงฟันให้แข็งแรง โดยการใช้รากมาถูที่ฟันค่ะ สองนะคะ ขับปัสสาวะ ใบอัญชันนะคะ มีฤทธิ์ช่วยในการขับปัสสาวะ ช่วยบำรุงสายตาให้สดใสและแข็งแรงยิ่งขึ้นด้วยค่ะ สามนะคะ บรรเทาอาการท้องผูก รากและเมล็ดของอัญชันเป็นยาระบาย ผู้ที่มีอาการท้องผูกเป็นประจำนะคะ ให้นำรากหรือเมล็ดอัญชันนะคะ ไปต้มแล้วนำมาดื่มเป็นยาระบาย สี่นะคะ บำรุงผมร่วง ดอกอัญชันสามารถใช้รักษาอาการผมร่วง บำรุงเส้นผมให้แข็งแรง ในดอกอัญชันนะคะ มีสารแอนโทไซยานิด ที่มีสรรพคุณช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดให้เพิ่มมากยิ่งขึ้น ทำให้เลือดนะคะ ไปเลี้ยงผมได้มากขึ้น ทำให้อาการผมร่วงลดลง วิธีใช้นะคะ ก็คือให้นำดอกอัญชัน หนึ่งกำมือนะคะ มาหมักผมทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ แล้วสระผมได้ตามปกติเลยค่ะ